สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มบัญชีใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Google Drive ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive กันได้เลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วน การตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือ ก็ตามที่ ลูกศรสีเหลืองชี้แล้วก็คลิกการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่า เพิ่มบัญชีอื่นในหน้า Pop up นี้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกอินหน้าจอ มือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกอินหน้าจอ ที่มือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของอีเมลนะครับ ที่เราจะต้องการเพิ่มเข้าไปใช้งาน Google Drive ของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของอีเมลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แถบเมนูด้านล่างสุดเลยนะครับ ที่เขียนว่าถัดไปกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในขั้นตอนถัดมากันนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้ทำการ ใส่ในส่วนของ รหัสผ่าน อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ส่วนของรหัสผ่านอีเมลกันได้เลยครับ เมื่อใส่ในส่วนของรหัสผ่านอีเมลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าถัดไปซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ข้อความยืนยันมาอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อเราอ่านในส่วนของรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าฉันยอมรับด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของบัญชีของเราเข้าไปในGoogle Drive ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาตรวจสอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของอีเมล ก็ได้ทำการเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำวิธีการเพิ่มบัญชีใช้งานในแอป Google Drive ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ